สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมตอนนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ วันนี้นะคะมีรถออกนะคะ2คันค่ะสำหรับวันนี้ฤกษ์ดี1คันวันนี้ได้ฤกษ์ช่วงเช้าเลยค่ะ เดินทางมาถึงอู่ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็เป็นคันนี้เลยค่ะ อีซูเดก้าหัวแคบคันนี้คัสซีนอกนะคะ เครื่องที่มาคู่ตัวคือเครื่อง6 HE1 ค่ะ195แรงม้าเป็นเครื่อง6สูบธรรมดาปั๊มสายค่ะตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีน้ำทะเลนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ชุดแต่งของคันนี้ตามนี้ ตามภาพที่เห็นนะคะ ราคาจบอยู่ที่ 870,000 บาทค่ะคันนี้นะคะ เป็นหัวสูงหน้าย้อยค่ะ ตัวนี้เดก้าเครื่อง195ค่ะ6สูบธรรมดานะคะ วันนี้ก็ลูกค้าเดินทางมาถึงนะคะ ได้ฤกษ์ช่วงเช้าเลยค่ะ วันนี้ พาทุกท่านมาชมนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆคันของคันนี้ภายในแล้วก็เครื่องยนต์คัสซีกันด้วยค่ะ ตัวนี้ติดเป็นฟิล์มประหลอดค่ะ ตัวนี้ สีน้ำทะเลนะคะ ชุดแต่งตามนี้เลยค่ะ กันชนนะคะ แก้มตัวนี้เป็นแก้มนอกแล้วก็กันชนโครเมียมจากญี่ปุ่นเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แก้มแต่งนอกมาเลยนะคะ ส่วนนี้สวยงามมากเลยค่ะตัวนี้ เดี๋ยวดูคอนโซลหัวเก๋งนะคะ คอนโซลหน้าหัวเก๋งนะคะ ลูกค้าได้ฤกษ์นะคะ รับผ่อนรถนะคะ พวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะ เบาะแคบกว้างนะคะ ตัวหัวเป็นหัวมีที่นอนข้างหลังนะคะ ถอดซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยตามภาพเลยนะคะ เบาะหนังเป็นลายนี้เหมือนเดิมค่ะ VIP ดำล้วนตะเข็บแดงค่ะหุ้มนวมพวงมาลัยสีชมพูแก้วนะคะ นี่ลูกค้าก็ได้สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆคัน ตัวนี้ความยาวกระบะอยู่ที่3เมตร50เซนนะคะ รวมฝาท้าย ฝาข้าง50ระแนง2ไม้นะคะ เสาสูง80เซนค่ะ ลายเสาหน้านะคะ เสาท้าย แถบกลางก็เป็นลายเพชรตัดกับตัวรถดูเด่นดีนะคะ เปิดหน้าติดหัวเก๋งเป็นลายธงชาติเต็มผืนเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมคัสซีนะคะ ตัวนี้มาสภาพนอกสวยนะคะทำเสร็จแล้วยิ่งสวยนะคะ คัสซีนอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถังน้ำมันใหญ่ๆตัวนี้เป็นถัง150ลิตรนะคะ กันราวกันถังน้ำมันนะคะ ใส่ให้ทั้งสองฝั่งนะคะ สำหรับตัวนี้ก็สามารถถอดได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากถอดนะคะ ยางใหม่ทั้ง6เส้นเลยค่ะ แหนบก็เสริมให้นะคะพร้อมใช้งานนะคะตามภาพนะคะ ส่วนฝาท้ายข้างหลังก็เป็นลายนี้ค่ะของทางอู่ปากนกแก้วอยู่ข้างนะคะหูช้างคู่แล้วก็ดันท้ายบังโคลนหลังเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ การ์ตูนข้างหลังลูกค้าสั่งเป็นกบเคโลนะคะตามภาพเลยนะคะ เดี๋ยวชมอีกฝั่งหนึ่งค่ะ สีน้ำทะเลค่ะสำหรับคันนี้เดก้าตัวนี้นะคะ ก็จะไปไม่ไกลจาก ทางอู่นะคะตัวนี้จะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็ขอบคุณพี่ๆด้วย ที่ไว้วางใจรถจากทางอู่ของเรานะคะมารับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลต่อนะคะก็ขอให้กิจการการงานเยอะๆนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้ลูกค้าสมดังใจปรารถนาทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวไปชมคอนโซลฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ พี่เพิ่นไปไหนจ้ะ ทางไหนเราว่าสิให้ยกหัว ให้ คนเอาไปสัญญาเราอะ หารุ่นใดค่ะพี่
ผมใจขั้นแดงๆนี่ครับหัวแดงๆผู้โซ่ของผู้โซ่
หัวแดงๆโอ้เพิ่นจองแล้วพี่
นะ
เพิ่นจองแล้ว
คนจองแล้ว
จ้า
คือมักกันเนาะ
<laughs> พี่ยกหัวเดี๋ยวเบิ่งเครื่องมึงค่ะ จ้ายกหัวเดี๋ยวเบิ่งเครื่องเยอะ เดี๋ยวให้ลูกค้านะคะยกหัวให้ดูเครื่องของคันนี้กันบ้างนะคะเป็นเครื่องของ HE ค่ะของ HE 195แรงม้า6สูบธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ตามนี้นะคะ ดูกันความร้อนใต้หัวเข็มค่ะมาสภาพสวยเลยค่ะ หมายเลขเครื่องยนต์กับหมายเลขคัสซีของเดก้าจะอยู่ฝั่งหน้าขวานะคะฝั่งคนขับค่ะตอนนี้ เลขเครื่องเลขคัสซีอยู่ตรงนี้นะคะหมายเลขเครื่องยนต์ก็จะอยู่ฝั่งหน้าเดียวกันนะคะ ในหน่อยนะคะตอนนี้นะคะ พี่ยกหัวลงเลยจ้ะ เดี๋ยวทดสอบระบบดับให้หนูนะ ถ้าลูกค้าทุกท่านที่และก็ FC ทุกคนได้ชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากได้รถดัมสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่อู่หรรษาของเรานะคะ มีให้ลูกค้าเลือกชมหลายรุ่นหลายราคาหลายยี่ห้อตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็แวะมาชมกันได้ที่อู่ของเราโดยตรงเลยนะคะ ที่ทางพาดตลาดปลาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะห่างจากทางพาดมาประมาณ1 กิโลค่ะ ฝั่งอำเภอพยัคฆ์นะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าทดสอบระบบดัมของคันนี้กันก่อนที่จะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นช่วงล่างสีดำนะคะพ่นตัวกระบอกดำเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าตรวจสอบระบบดำดูนะคะ ขึ้นตรงนะคะ ไม่มีหงายค่ะ ทางอู่ของเราก็จะตั้งให้พอดีนะคะ พอสุดมันก็จะหยุดของมันเองนะคะ เช็คไฟบางทีติดหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเช็คระบบไฟกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบนะคะว่า ระบบไฟขึ้นหมดไหมนะคะ ตามนี้นะคะ ไฟบนหัวเก๋งใบบาตาเน่นะคะ เป็นสีแดงขอบน้ำเงินนะคะ ติดหมดแบบนี้นะคะ ไฟผ่าหมากไฟเลี้ยวนะคะ ไฟข้างนะคะ ก็ติดหมดนะคะ เช็คให้ลูกค้าก่อนส่งมอบเนาะ ก็โอเคนะคะ ผ่านหมดนะคะสำหรับตัวนี้วันนี้เลิกดีค่ะ ลูกค้าเดินทางมาแต่เช้าเลย เดินทางที่จะมารับรถจากทางอู่หรรษาของเราไปไว้ใช้งานนะคะ ขอให้พวกพี่ๆนะคะเดินทางกลับโดยปลอดภัยนะคะ ไปทำงานก็ขอให้การงานเยอะๆ กิจการเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะเผื่อมีโอกาสหน้าก็จะได้มาใช้บริการรถจากทางอู่หรรษาของเราไปไว้ใช้งานกันอีกเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูกันอีกรอบๆคันครั้งหนึ่งนะคะพี่ลูกค้าทุกท่านค่ะ ตัวนี้เป็นเดก้าหัวแคปค่ะ เครื่อง195ค่ะสีนอกนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลย เสียงเครื่องนิ่มมากนะคะของ HE ค่ะ ไฟข้างนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับลูกค้าและก็ FC ของอู่หรรษาทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้ทั้ง3ช่องทางของอู่หรรษาค่ะ Facebook YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะอู่หรรษารถ6ล้อดัมนะคะถ้าใครอยากได้รถดัมสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานก็ติดต่อมาได้เลยค่ะตามเบอร์โทรของอู่นะคะ ทางอู่ก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมของอู่เรากันเยอะๆนะคะ วันนี้ลูกค้าก็ได้เลิกแล้วนะคะก็ต้องขอตัวลาลูกค้าทุกท่าน FC ทุกคนไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะลาไปแล้วทุกท่านสวัสดีนะคะ